พยายามบอกกับตัวเองเสมอเลยนะว่า เวลาเราเดือดร้อนเนี่ยแล้วใครเขาไม่ช่วยเราก็อย่าไปว่าเขานะ ให้หันกลับมามองดูตัวเองก่อนว่าตอนเขาเดือดร้อนเนี่ยเราเคยไปช่วยเขาบ้างหรือเปล่า ถ้าวันนี้เราเดือดร้อน แล้วก็โทษคนโน้นคนนี้ว่าทำไมไม่ช่วยเหลือเรา ทำไมไม่ยื่นมือมาบ้าง แต่พอมองย้อนไปถึงตัวเอง เวลาเขาเดือดร้อน เราก็ไม่เคยช่วยเขาเลย และจะไปโทษเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ ตบมือข้างเดียวยังไงก็ไม่ดัง แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็พร้อมจะช่วยเหลือทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เคยช่วยเหลือเขาอะไรมากมาย อันนี้ก็ต้องนับว่าเป็นบุญคุณที่สูงมากๆ เพราะว่าเขาไม่เคยได้รับอะไรจากเรา แต่เขายังยื่นมือมาช่วย แต่ถ้าหากว่าเราเห็นแก่ตัวเหลือเกิน ด้วยการไปคิดว่าทำไมเขาไม่ช่วยเหลือเรา ทำไมเขาไม่อุปถัมภ์เรา คิดอยู่ฝ่ายเดียวก็มโนไปเองก็เป็นทุกข์ไปเอง ทั้งๆที่ตัวเองก็คือต้นเรื่องว่าเราก็ไม่เคยไปช่วยเหลือเขาเหมือนกัน ฉะนั้นการหันกลับมามองตนเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ โลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยทีเดียว ถ้าได้หันกลับมามองตัวเองและเริ่มต้นที่ตัวเองว่าเราจะต้องช่วยเหลือคนอื่นให้มากนะ แต่ก็ต้องตั้งจิตไว้ว่าเราจะไม่ช่วยเขาด้วยการหวังจะให้เขามาช่วยเรา เพราะมันจะผิดหวังทันที เพราะคนที่เราช่วย เขาก็อาจจะเป็นเหมือนเราในบางช่วงเหมือนกัน ที่มัวแต่นั่งโทษว่าเราต้องได้รับการช่วยเหลือ เราไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือใคร เพราะเราเองบางทีก็เห็นแก่ตัวแบบนั้นเหมือนกัน อนุโมทนากับทุกๆหัวใจที่มีจิตคิดช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกอยู่ตลอดเวลา เป็นจิตที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญมากแล้ว ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ